สวัสดีครับ <coughs> ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้รับผู้ฟังผู้ชมของผม เอฟ ซี ทุกคนที่ให้ความนับถือเคารพผม และผมขออวยพรสำหรับคนที่ บอกว่าผมติดตามอาจารย์ในคลิปตลอดเวลาผมขอบคุณครับ แต่ก็ขอให้มาเยี่ยมผมมั่งเพราะว่าอาจารย์ปิ่นสันอยากมีเพื่อน อยากได้เห็นน้องๆทุกคนมาเยี่ยมเยียนมาดูพิพิธภัณฑ์ผม พิพิธภัณฑ์เล็กๆ ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่โตโอฬารอะไรแต่ว่ามีของสิ่งสำคัญที่สุดของสมเด็จปู่ไว้ให้คุณดูณอีกวาระหนึ่งที่วันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมาพบพบท่านทั้งหลายในทุก นี้ ผมก็นำเอาวัตถุมงคลซึ่งไม่มีใครได้เคยเห็นเลยผมเชื่อได้อันนี้ในโลกด้วยซ้ำไป แล้วถามว่า <coughs> มีเยอะไหม ผมตอบอย่างภาคภูมิใจเลยจะใครหามาได้เท่าไหร่ผมซื้อหมด หาให้ผมหน่อยผมอยากได้ จะเป็นเท่าไหร่ก็ช่าง กี่ร้อยกี่พันอันขนมาแต่ไม่ใช่ของใหม่นะครับ ถ้าเหมือนกับ อสองอันนี้ ผม รับซื้อ เพราะผมรักปู่ไม่ใช่ไปซื้อมาขายหรอกซื้อมาเก็บ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเห็นตัวอย่าง ก็มาหาดูที่ผม ว่าไอ้ตัวอย่างที่ออกไปเนี่ย ก็คนอื่นก็เอาตัวอย่าง พระเดชพระคุณสมเด็จปู่พระอาจารย์โตไปอันนี้เป็น มีดหมอประจำตัวขององค์สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี ท่านจะมี หนึ่งคทาวุธ อันนี้ อันนี้ก็ทำสององค์เท่านั้น ขอประทานโทษ น่าจะอยู่ข้างในห้องพระน่าจะอยู่ข้างในห้องพระ เออหรืออยู่ตรงนู้น มีไหม น่าฮะ ไม่มีเหรอ น่าจะมีนะ เอ๊ะมันต้องต้องมีสิ ยาวๆไม่ไม่มีไม่เป็นไร เออใช่ ครับ ผมไปหยิบคทาวุธมาให้ สองอัน ท่านทำ ไว้ประจำตัวท่าน ท่านทำ ไว้ให้เพื่อนท่าน คือคุณตา เจ้าพระยาบดินทร์ แล้วอันนี้ มีดหมอนี่ ท่านก็ทำไว้ ให้ตัวท่าน แล้วก็ทำไว้ให้คุณตา เพราะฉะนั้น มีดหมอของคุณเจ้าคุณตาปู ไม่มีขายในท้องตลาดครับ แล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยแต่ถ้าบอกใครมีก็เอามา อันนี้ เอาไว้สำหรับช่วยคน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเอาไว้ช่วยคน แล้วก็ลูกประคำท่านก็มี ท่านใส่ไว้เพื่อป้องกันตัวท่าน มี ท่านพ่อ เอ่ออะไรอ่ะนายผีอ่ะ อยู่ข้างล่าง แล้ว มีดหมอเอาไว้จี้ ไล่สิ่งเลวร้าย แล้วก็ ยังมีเบี้ยแก้ อีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่งของพวกนี้เป็นของประจำตัว อยู่ในบาท มีสองบาทแต่บาทผมไม่อยากยกมาให้แล้วเพราะมันไม่สวยเลยอีปูอีปะหมดแล้วมันทะเลาะเปิดเปิด เละเละหมดแล้วล่ะเลยจับเอาของที่มีคุณค่านี้ ไปใส่ผ่านไว้ บูชาผมไว้บูชานะครับ นี่อัญเชิญลงมาวันนี้ ให้ท่านได้มีโอกาสได้เห็น ผมเชื่อแน่ว่า แค่ถือกระทาไปเนี่ยเวลาเดินไปเนี่ยท่านไม่ต้องกลัว ท่านมีเบี้ยแก้ผูกไปที่เอวท่านไม่ต้องกลัว ใครจะปล่อยของปล่อยคุณปล่อยอะไรมาไม่มีอันนี้สามารถจะแก้กันได้หมด ท่านมีพ่อท่านพ่อเวสสุวรรณ ท่านมีพ่อเวสสุวรรณอยู่ที่ประคำ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่สมเด็จปู่ได้ทำไว้ ด้วยความตั้งมั่นของตัวท่านท่านเสกต้อยตั้งมั่น แล้วมอบให้กับคุณตาเพราะเป็นเด็กรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันแล้วรักกันมาก มีอะไรก็ไม่ได้ทำมากมายทำอย่างเก่งๆทำสองอันนะฮะอันนี้ของคุณตา คุณตาแต่ก่อนนี้คุณตาเดินตรวจไปไหนคุณตาก็เอาเข้าป่าเข้าดงอะไรไปคุณตาไปรบเขมรคุณตาก็พกไป อันนี้ก็อยู่กับเจ้าคุณปู่จนสิ้นอายุ แล้วก็ส่งกลับมาให้รัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ก็ให้มากับคุณตาแล้วก็ยกสมบัติทั้งหมดเนี่ยไปให้คุณตา จากคุณตาก็ไปอยู่ที่คุณพ่อของคุณแม่คือคุณตาชมตาเล็ก วัดบึงพญาสุเรนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นโคตรสิงหเสนีจะอยู่แถวนั้นทั้งหมด เยอะมากเลย ปัจจุบันหลานก็เป็นสมภารวัดบึงพญาสุเรนอยู่นะครับขอให้เข้าใจตามนี้ ถ้าเพื่อท่านมาหาผมที่บ้าน ท่านก็ได้ดูพิพิธภัณฑ์สวยๆงามๆและในพิพิธภัณฑ์พวกนี้ที่ท่านเห็นสวยๆนี้ ฝีมืออาจารย์ปิ่นสันนะครับ ทำไว้ให้ท่าน ถ้าเกิดท่านมาถึงท่านจะเห็นแต่พระอย่างเงี้ย เนี่ยสวยไหมอะไรเงี้ย มันจะน่าดูไหมครับท่าน เพราะผมเป็นคนรักสวยรักงาม ผมเป็นคนสะอาดผมเป็นคนชอบ จิตใจผมสะอาดผมอยากทำพระให้สวยๆ นะหลวงพ่อผมก็เช็ดผมก็ขัดนะช้างในวังอะไรต่างๆหรือว่าพญาสังอะไรผมเป็นโหรหลวงผมมีสังส่วนตัวก็มีให้ท่านดูผมมีค้องมีอะไรท่านก็จะได้มาศึกษาได้ นะครับไม่ใช่มาซื้อนะครับไม่มีขายนะครับ มีเก็บไว้ให้ท่านได้ศึกษาเผื่อท่านไปเจอที่อื่นอีก ท่านจะได้สรรหามาได้อย่างถูกต้องไม่ถูกเขาหลอกเขาลวงนะ สมเด็จก็เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะได้สมเด็จก็มาทำบุญกับผม อาจารย์ผมขอทำบุญเท่านี้ ผมจะได้สักองค์ไหม ผมก็ดูตามความเหมาะสม แล้วผมก็ให้ ผมให้องค์ราคาสูงๆไปก็มีอาจารย์ไม่โง่เหรอผมไม่โง่หรอก ผมจะเอาไปทำไมเงินน่ะ เวลานี้ที่ต้องการปัจจัยได้ปัจจัยก็เพื่อต้องการไปทำวัดให้จบ ไปทำทานให้มาก ทำบุญให้เยอะ ผมอายุป่านนี้แล้วผมไม่ไม่ได้สนใจนั้นแล้ว บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ ท่านจะรวยว่าท่านมีหมื่นล้านก็เรื่องของท่าน แต่ท่านก็ไม่สบายเท่าผมใช่ไหมครับ ผมมีกิน ผมมีที่นอน ผมอยากจะไปไหนผมขับรถไปเที่ยวผมจะขับรถได้อยู่ แล้วผมก็มีเพื่อน ไปคุยกับน้องคนนั้นไปคุยกับน้องคนนี้ผมก็มีความสุข ผมไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องงานเรื่องการแล้วครับเพราะไม่มีทำแล้ว นะฮะ เห็นไหมครับว่า คนเราอ่ะ แต่มันเสียอยู่อย่างเดียวนะท่านนะ หลังจากที่เราสูงอายุนะ คือผมอยู่แล้วมันเหงา วันนี้ผมไม่เหงาเนี่ยเพราะมีน้องมาทำชุบ ผมก็ได้คุยกับน้องผม ใช่ไหมครับมีกันอยู่สองคนเนี่ย เขาก็ทำให้ผมตังเติมเขาก็ไม่เอาผมไม่เคยเสียตังค์ น้องมันก็ทำให้ มันก็อยากให้ประชาชนรู้เสียเวลาเสียค่ารถเสียค่าน้ำมัน มาเอง คือคนเราครับเมื่อเขามีน้ำใจใช่ไหมฮะ เราก็ควรจะมีน้ำใจตอบเรารักเขาเขาก็รักเรา เพราะฉะนั้นผมเชื่อแน่ว่า เราไม่ได้หวังผลอะไรครับผมทำเนี่ยผมได้ตังค์อะไรที่ไหนเนี่ย ผมเสียเวลา ไม่ได้พักผ่อน แต่ก็มีความสนุกเพราะว่าน้องเขามาชวนทำน้องเขาก็ไม่เคยเอาตังค์ผมไม่เคยได้ตังค์อะไรจากผมเลย นอกจากเอาข้าวไปกิน กันมันตาย นี่คือสิ่งที่คนมีน้ำใจนะครับ เพื่อนแบบนี้ เขาบอกตาโบราณ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนีไปหมดแล้วเพื่อนกินผม เพื่อนตายหลายหมื่นมีมากได้ ใช่ไหมครับ เพื่อนตายหาเถอะไปเถอะหายากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเมื่อใครมาเป็นเพื่อนตายกับผมได้มาเป็นน้องผมได้แสดงว่า เขาเป็นคนดีก็ขอให้เขารักษาคุณความดีอันนี้ไว้นะครับเพื่อประโยชน์ในวันภายหน้าของตัวเขาเองเขาก็จะได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ เอาเรากลับเข้ามาเรื่องมีดหมอนี่หลังจากที่รู้แล้วนี่ของคุณตานี่ของคุณปู่สมเด็จปู่พุทธาจารย์นี่ของคุณตา แต่สมเด็จปู่ของเรา นะครับ หลังจากที่ปู่สมเด็จได้ทำแล้วเนี่ยท่านก็จะทำวัตถุมงคลเนี่ยเป็นสามอย่างเรียกเป็นหนึ่งชุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือหนึ่งมีดหมอ สอง คาถาคาถาวุธและสามก็เบี้ยแก้ สามประเด็นนี้จะเป็นพระ ประจำตัวของท่าน แต่ไม่รวมเป็นพระประจำ ส่วนตัวนะครับอันนี้พระประจำส่วนตัวมีอีกหนึ่งองค์นะฮะ ซึ่งอันนั้นราคาสูงมากผมตั้งราคาไว้สูงมากถามว่าอยากได้เงินเหรอถึงเอาเงินขนาดขนาดนั้นมาให้ผมผมก็ไม่ซื้อไม่ขาย นะครับพันล้านอ่ะ <laughs> ตั้งไว้อ่ะ เพื่อให้รู้ว่าผมเก็บไว้ ให้ประชาชนให้พี่น้องทุกคนให้ เอฟ ซี ทุกคนที่มาเยี่ยมผมให้เพื่อนผมได้มีโอกาสได้เห็นถ้าบอกผมขายไปผมได้เงินมาผมเอาไปทำอะไร เงินทุกคนอยากได้แต่ถามว่าถ้าเกิดมันได้มันล้นเหลือขนาดนั้นเอาไปทำอะไรครับ ซื้อรถเบนซ์ผมถามมีที่จอดไหมฮะ บ้านผมเข้าได้ไหมผมไม่ทำงานแล้วผมจะไปทำอะไรขับเบนซ์ไปไหนเสียน้ำมันไหมเสียเงินไหมเสียเวลาไหมอันตรายไหม ไม่สมควรเลย แล้วถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้
ในที่เหมา
เวลานี้ผมก็ซื้อได้
แบบนี้ที่เหมากัน
ผมมีตังค์พอไอ้เบนซ์สามล้านกว่าทำไมจะซื้อไม่ได้ แต่มีประโยชน์อะไรครับท่าน สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาสอนกันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาเตือนกัน วันนี้เรามาเตือนกันถึงเรื่องนี้อ้าววันนี้ผมจะชักให้ดูนะนี่ ทำไมถึงเป็นบอกว่าว่าเป็นของท่านปู่สมเด็จเพราะมีใครบ้างล่ะครับที่บอกสัญลักษณ์ เฉพาะอย่างนี้องค์ละล้านกับสามสิบล้านแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย แค่ขายไปองค์ละล้านถามว่าขายได้ได้สิผมมีวิธีจะเอาไหมพระองค์นี้ เดี๋ยวผมจุ่มน้ำยาหน่อยเดียวเท่านั้นหลุดหลุดออกมาเลยแล้วผมก็ขายท่านไป องค์ละล้านแต่ผมไม่ได้ตังค์มากินขนมแล้วใช่ไหมนี่ประโยชน์ที่จะดูนี่ครับดูซะมีหมอเป็นอย่างนี้
อืม
และถามว่าแล้วทำไมถึงจะรู้ต้องเขียนแล้วขรัวโตอยู่นี่ไง จารึกไว้เลยนะครับ จารึกไว้เลยนะครับขรัวโตนะครับ ก็คงจะรู้นะ คนอื่นๆหรือองค์อื่นๆในปัจจุบันก็ไปเอาตัวอย่างท่านมา แล้วก็ ขายแต่ปู่สมเด็จทำสองอันแล้วไม่มีขาย ถ้าใครมีอีกเอามาให้ผมผมซื้อหมด
ห้องน้ำก่อน
นะครับ เพราะผมชอบ
เชิญค่ะ
นะครับผมชอบ
เปิดไฟค่ะ
นี่คือในท่านเห็นไหมว่าแม้แต่ทั้งดำ เห็นไหมฮะ แม้กระทั่งตัว ก็มีพระล้อมรอบมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น นะครับ ตั้งแต่ผมมีมาเนี่ยผมไม่เคยกลัวผีเลย แต่ก่อนผมกลัวผีจน ขึ้นสมอง อ่า <coughs> ทีนี้ ก็เป็นอันว่าคาถานี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ไปสำหรับถือไป เดินไปไหนเนี่ย ก็จะได้แผ่รัศมีไม่ให้สิ่งเลวร้ายแล้วก็เบี้ยแก้ก็เอาไว้กันเวลาเหตุการณ์ต่างๆในสิ่งที่ไม่ดีจะวิ่งเข้ามาหาตัวเบี้ยแก้ของปู่สมเด็จก็จะได้เอาไว้กัน นะครับเบี้ยแก้อยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วท่านก็ทำแล้วสองชุดก็ให้คุณตาผมชุดหนึ่ง คุณตาท่านก็เก็บไว้จนถึงสิ้นชีวิตสมเด็จปู่ก็สิ้นชีวิตแล้วรัชกาลที่สี่ก็พระราชทานให้กับเจ้าคุณตา เจ้าคุณตาก็ไปให้เจ้าคุณตาเล็กคือพญา ลืมอีกแล้ว วัดบึงพญาสุเรนนะครับ เจ้าพญาสุเรนนะเป็นลูกคุณตาชมเป็นลูกคุณตา แล้วเจ้าพญาสุเรนก็มีลูกชื่อคุณตาชมก็คือคุณพ่อของคุณแม่แล้วคุณแม่เฉวียงก็เอาสมบัติทั้งหมดมายกให้ผม ผมก็ดูแลมาจนทุกวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คิดว่า ผมก็ได้ ชี้แนะ แล้วก็แนะนำแล้วก็เอาสิ่งที่มาให้ดู
ข้างบนมี ค่ะข้างบนมี
นะครับสำคัญทั้งนั้นเลย
พืชผัก เต็มเลยค่ะ
แล้วท่านก็มีพระองค์เดียวเท่านั้น
วันนั้นไปเจอน้องเขาที่งาน
ที่มีความห่วงใยประชาชน
ค่ะ
ผมย้ำอีกครั้งนะ
แล้วพอดีไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานที่สวนแล้วตอนนี้ลืม
เห็นไหมว่าท่านเขียนข้างหลังไหม มีเงิน
ก็ดู
มีเงินมีทอง มีอำนาจมีวาสนามีบารมี
อืมน้องที่ใส่สูทนั้นไว้
เงินทองไหลกองเงินทองไหลมา
ค่ะแล้วก็เลย ว่าให้มันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยมาดูกัน
มีเฮงเฮงเฮงมีดีดีดีมีรวยรวยรวย
อืม
เพราะท่านห่วงใยพวกเรา มีพระองค์ไหนที่ทำสมัยใหม่มีไหมเพราะฉะนั้นผมรักท่าน
ค่ะทางโน้น พอดีทางมันลาดลงไอเราก็หิ้ว
อย่างเดียวเท่านั้น องค์เดียวเท่านั้นคือสมเด็จพระอาจารย์สำหรับวันนี้ผมขอบรรยายและจบเพียงเท่านี้
เตรียมจะไปงาน ก็เดินลื่นลื่นพืชเข้าไป
ขอบคุณครับ
คนไปมา